คฤหาสน์หรู หม่อมปลื้ม หลังแต่งงานนางเอก เป็นข่าวฮือฮาเมื่อสิ้นปีก่อน เมื่อจู่ๆก็มีข่าวว่าพิธีกร นักจัดรายการชื่อดังร้อยตรีหม่อมหลวงณัฐกร เทวกุล หรือคุณปลื้ม ประกาศวิวาห์ฟ้าแลบกับนักแสดงสาวลูกครึ่ง แจ็คกี้ณัฐรดา อภิธนานนท์ นางเอกจากภาพยนตร์เรื่อง ปืนใหญ่ จอมสลัด ท่ามกลางเสียงข่าวลือหนาหูว่าสาวแจ็คกี้นั้นเคยแต่งงานกับนักร้องค่ายดัง และมีบุตรติดพ่วงมาด้วยหนึ่งคนแต่กับเรื่องนี้หนุ่มปลื้มเองก็เลือกที่จะปิดปากเงียบไม่ได้ออกมาชี้แจงใดๆ เกี่ยวกับกรณีดังกล่าวมีเพียงสาวแจ็คกี้ที่ออกมาแบ่งรับแบ่งสู้พร้อมปฏิเสธว่าตนไม่เคยแต่งงานมาก่อน แต่ยอมรับว่าเคยมีแฟนสมัยยังเป็นวัยรุ่นด้านหนุ่มปลื้มเองเคยกล่าวในงานมงคลสมรสของตนว่าในอดีต ผมไม่เข้าใจว่าความรักคืออะไรไม่เข้าใจคำว่าบุพเพสันนิวาสไปคิดว่าเรื่องของการแต่งงานเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้แต่บางครั้งช่วงหนึ่งในชีวิตเราได้มีโอกาสพบปะคนบางคนที่ทำให้เรารู้สึกพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ฉะนั้นทุกอย่างก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยนี่คงเป็นการการันตีได้เป็นอย่างดีว่าเจ้าตัวไม่สนใจอดีตเพราะเชื่อว่ารักครั้งนี้คือบุพเพสันนิวาสแต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่เดือนหลังการแต่งงานบุตรชายวัย 17 นามว่าจี สุทธิรักษ์ทรัพย์วิจิตรก็ได้เปิดเผยตัวต่อสาธารณชนแม่อย่างแจ็คกี้ยินดีให้บุตรเข้าสู่วงการบันเทิง ส่วนพ่อเลี้ยงออกอาการเป็นปลื้มบุตรชายคนนี้ไม่น้อยเพราะแม้ไม่อยากพูดเรื่องส่วนตัวแต่การถ่ายภาพพร้อมหน้าครอบครัวทำให้พ่อเลี้ยงยังหนุ่มเป็นปลื้มที่สุดแถมชาวเน็ตยังยกย่องให้เขาเป็นสุภาพบุรุษโคตรแมนไปโดยปริยายจนวันนี้เป็นที่ฮือฮาอีกครั้งเมื่อน้องจี สุทธิรักษ์ทรัพย์วิจิตรหรือจัสตินบุตรชายวัย 17 ของแจ็คกี้ได้เปิดเผยตัวต่อหน้าสื่อพร้อมทั้งแจ็คกี้ผู้เป็นแม่คอยสนับสนุนให้เข้าวงการและว่าที่คุณพ่ออย่างคุณปลื้มยังดูเป็นปลื้มบุตรชายคนนี้ไม่น้อยเพราะกำลังจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงแม้ไม่ได้อยากพูดถึงเรื่องส่วนตัวแต่การพร้อมหน้าพร้อมตาถ่ายภาพครั้งนี้ยืนยันได้ว่าคุณปลื้มสุดแสนปลื้มบุตรชายคนนี้ไม่น้อยแม้ว่าตั้งแต่มีข่าวว่าคุณปลื้มจะเข้าพิธีแต่งงานจากนั้นมาเรื่องราวส่วนตัวของคุณปลื้มและแจ็คกี้ก็ไม่ได้หลุดออกจากปากอีกมีเพียงฝ่ายหญิงที่ออกมาปฏิเสธถึงข่าวลือว่าตนไม่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนแน่นอนอีกทั้งยืนยันว่าช่วงเวลาที่คบหาดูใจกันเพียงไม่นานแต่เธอก็รักคุณปลื้มด้วยความจริงใจ